ท่านผู้ชมครับรัฐบาลเดินหน้าสนามบินเพชรหัวหิน พร้อมขับเคลื่อนสู่การเป็น Aviation Hub และ Tourism Hub ครับ ก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการพัฒนามาตรฐานสนามบิน เพื่อรองรับ International Flight ที่ท่าอากาศยานหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้เร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในไตรมาส สี่ ของปีงบ หกแปด ซึ่งนั่นจะเป็นช่วงไฮซีซั่นให้ทันต่อการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชะอำเพชรบุรี หรือว่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ พร้อมขอให้มีการบริหารจัดการเรื่องของสายการบินจากเชียงใหม่มาหัวหินด้วย โดยในอนาคตก็คาดว่าจะมีสายการบินบินตรงจากหาดใหญ่มาที่นี่ ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียมาท่องเที่ยวได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ และเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับความคืบหน้าในการพัฒนาสนามบินเพชรหัวหินครับว่าก่อนหน้านี้เคยมาตรวจความพร้อมและเร่งรัดการขยายรันเวย์ที่นี่ แล้วก็ใช้เวลาว่างช่วงวันหยุดวันนี้มาตรวจความพร้อมของที่นี่อีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้มีสายการบินพาณิชย์ของ แอร์เอเชีย มาเปิดให้บริการในเส้นทางบินหัวหินเชียงใหม่แล้ววันละหนึ่งเที่ยวบิน ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่จะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่เพิ่มมากขึ้น สำหรับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ถือเป็นประตูบานหนึ่งสู่การเป็น Aviation Hub และ Tourism Hub โดยทางสายการบิน แอร์เอเชีย ก็พร้อมเปิดเส้นทางบินจากภูมิภาคอื่น แล้วก็มาลงที่นี่เพิ่มเติมด้วย ซึ่งท่านนายกก็บอกว่าได้มีการกำชับท่านรัฐมนตรีสุริยะนะครับ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงคมนาคมที่เดินทางมาที่นี่ด้วยกันเนี่ยให้เร่งดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ให้บริการ แล้วก็ประสานกับสายการบินพาณิชย์ต่างๆที่พร้อมให้บริการที่นี่ จะได้มีนักท่องเที่ยวมาเปิดเส้นทางบินที่นี่เพิ่มเติมได้หลังจากนี้นะครับ